ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ 8-12 พฤษภาคม 2566 วันที่ 8 พฤษภาคม 2566 เวลา 10.00 น.นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วย นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมชี้แจง การดำเนินการสรรหาคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัด ในคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกิจกรรม รณรงค์เชิญชวนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง บิ๊กเดย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ หลังเดิม โดยมีนายสิงหชัย ผ่องบุรุษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกิจกรรม จิบกาแฟแลบุรีรัมย์ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ณ หอประชุมจังหวัดบุรีรัมย์ ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม เวลา 10.00 น.นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วย นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุม คณะทำงานตรวจคัดกรอง เพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้เบื้องต้น เพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้สำหรับบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่าอาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีร้อยเอกกิจสมพงษ์ กล้าหาญ แรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการประชุม มอบหมายให้นางรินรพัฒน์ อารมณ์เพียร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวีระ ศรีแย้ม นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดบุรีรัมย์ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดให้กับบริษัท TL Interwood จำกัด ลูกจ้างจำนวน 56 คน ผลการตรวจพบผู้เสพจำนวน 2 คน ดำเนินการส่งบำบัด และรณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ และส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว ให้กับสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอหนองกี่ จั งหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 มอบหมายให้นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางลิลพัฒน์ อารมณ์เพียร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวีระศรีแย้ม นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจง การให้บริการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ด้านแรงงาน ผ่าน LINE Official ในรูปแบบออนไลน์ ระบบ Zoom Meeting ร่วมสืบสานและส่งเสริมอัตลักษณ์ไทย เชิญชวนแต่งกาย ผ้าไทย และผ้าพื้นเมือง ประจำเดือนเมษายน 2566 วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วย นางสาวรสนีคงไทย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ด้านการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และแนวทางการพัฒนาตามหลักเกณฑ์ ข้อกำหนดเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ฉบับปรับปรุง ปี พ.ศ. 2565 ผ่านระบบ Zoom Meeting ในรอบสัปดาห์ พนักงานตรวจแรงงาน ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 จำนวน 5 คน และดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน 2 คน เป็นเงิน 42,500 บาทค่ะ